ตื่นเต้น คู่รักมาราธอน 10 ปี ลองชุดแต่งงานแล้ว นับถอยหลังวิวาห์เดือนหน้า ใกล้งานวิวาห์เข้ามาทุกทีแล้ว สำหรับคู่รักมาราธอนอย่างแดน วรเวช ดานุวงศ์ กับสาวแพทตี้ อังศุมาลิน ศิรพัฒน์ ศักดิ์เมธา โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าเรื่องสถานที่จัดงานแต่ง โดยเลือกโลเคชั่นแต่งที่วัด ตอนแรกหนุ่มแดนอยากจัดงานแต่งบนเกาะ แต่ต้องจองสถานที่ล่วงหน้าถึง 5 เดือน ทำให้ตัดตัวเลือกออกเหลือจัดงานที่กรุงเทพ แต่หลายที่ก็ถูกจองเต็มไปหมดแล้ว ซึ่งก็แฮปปี้ทั้งสองฝ่าย ล่าสุด 21 ตุลาคม 2565 ในช่องยูทูบแดน แพทตี้ ได้เผยแพร่คลิป สวยทุกชุด จนใจสั่นไปหมดเลย แดน แพทตี้ ซีซั่น 2 EP 6 ซึ่งทั้งคู่นั้นไปลองชุดไทยกันนั่นเอง ลองอยู่หลายชุด และของแพทตี้นั้นชุดจริงคือสีขาว เพราะลองใส่ออกมาแล้วดูสวยและโดดเด่นกว่าสีอื่น และระหว่างที่ลองชุดไทย หนุ่มแดนก็ชมแพทตี้สวยไม่หยุด